คะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย
เอ้ยเทียนมะเทียนดับบ่เป็นหยังแม่นบ่
ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา
ฮะ
ติโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัม้
โอ
พุทโธ
ระวังโดนคนนะธูปเทียนอ่ะ
วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต
สาธุ
โลกวิทูอนุตต
สาธุ เฮ้ย
โรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก
เฮ้ย สาธุเฮ้ย ฮะ เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย
อาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุริสเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
ปิดบ่ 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 คือถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆ
เออ
เดินดีระวังชน
ตัดให้
โตภะคะวาติสวาคาโต